สวัสดีครับผม วันนี้ วันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับ 2564 โอ้ลิ้นพันกันโอเคขออภัยนะครับผม ที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ไป ก็เรียกไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไปพูดผิดพูดถูกนะครับเพราะว่า ไปผ่าตาแล้วมันเจ็บตาก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับพอดีวันนี้มี เรื่องที่ สำคัญนะครับอะไร กลับมาทิ้ง <laughs> พูดผิดพูดถูกขออภัยครับผม ยังไงสวัสดีครับผม พงธรงามสงวนครับโต้งแล้วเจอกันนะครับผม ยินดีก็ต้อนรับเข้าสู่รายการแล้วเจอกัน Hot Topic กันนะครับวันนี้ มี topic ที่ สำคัญนะครับ ก็ มันก็สำคัญนะพูดถึงว่าเขาเรียกว่าความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนะครับผมก็คือมี ตรวจเจอนะครับผม โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อีกแล้วนะครับผมเขาว่าตัวนี้น่าจะดุกว่าเดิมนะครับประมาณหนึ่งนะครับผมยังไงแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาคุยกันดีกว่านะครับผม โอเค ครับสิ ยังไงสวัสดีทางFacebook YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยนะครับ ก็วันนี้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนานๆไลฟ์ทีแล้วมันดู ไม่เป็นธรรมชาติยังไงไม่รู้แล้วก็ ไม่ได้ใช้ไมค์ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวันนี้เป็นไวเลสแล้วมัน รู้สึกว่า ไม่เป็นตัวเองนะครับ คือสองมือสองไม้มันอาจจะ วุ่นวายไปหมดนะครับ อ่ะโอเค เข้าเรื่องดีกว่านะครับผมยังไง สวัสดีกันทั่วถึงแล้วนะครับผมที่ถามว่า ที่บอกว่าไปผ่าตามานี่เป็นอะไรเป็นฝีนะครับเป็นฝีที่ตา หรือว่าบางคนอาจจะเรียกตากุ้งยิงจริงๆแล้วมันเยอะกว่าตากุ้งยิงนะครับ คือ แล้วเนี่ยสังเกตได้มันจะ ยังช้ำอยู่เลย คือหมอต้องผ่าแล้วก็กรีดเขากรีดนะแล้วก็ขวานเอากล้องเดี๋ยวดูกล้องไหนชัดกว่ากันอ่ะกล้องนี้ชัดกว่าโอเคเนี่ยมัน จะค้ำอยู่เลยแล้วก็ต้องขวานไม่ได้เอาไอ้ โลโก้ ที่ on air ลงเนี่ยครับฝั่งนี้นะครับ ก็เลย รวบยอดมาเป็นสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับผม เรามาทำความรู้จัก เจ้า ไวรัสโควิด -19 ตัวใหม่นะครับผมที่ชื่อ ออมิครอนนะครับ ออมิครอน นะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้ไปเร็วๆสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็จะได้ ระวังแต่ว่าไม่ต้อง ตื่นตกใจนะครับเพราะ ก็ถามว่า ยังไกลตัวอยู่ไหมก็มาเอเชียแล้วนะครับผมมา อยู่แถบฮ่องกงแล้วนะครับ ก็ แต่ว่า เขาก็เดินทางมาจากทางแอฟริกานะแล้วก็มาติดนะครับผมแล้วก็มาติด คนที่อยู่ ฮ่องกงด้วยกันนะครับ และทีนี้ เดี๋ยวก็ไม่รู้จะมาถึงบ้านเราหรือเปล่านะครับผม แต่ ท่านนายก ก็บอกว่า อะไรอ่ะ ให้จับตาโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ แต่ว่าโอ้โหวันนี้ลิ้นพันกันมากแต่ว่ายังไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยนะครับผมยัง ยันว่าไม่ติดยังไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับวอนทุกคนอย่าประมาทนะครับการ์ดอย่าตกเท่านั้นเองนะครับ ก็ แหมจะพูดว่ากาดอย่าตกมันก็พูดยากนะเพราะว่า ก็ท่านเล่นเปิดประเทศซะอย่างเงี้ย <laughs> ร้านอาหารร้านอะไรก็เห็นอย่างว่านะคืออย่างวันนี้มีงานแถวๆบ้าน พาครอบครัวไป ดูนั่นดูนี่ก็ยังแบบ ตรวจก็ ตรวจแบบไม่ใช่ตรวจแบบเนี้ย <laughs> คือถ้าตรวจแบบนี้แล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้ว มัน เข้างานอ่ะมันก็ยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าตรวจแบบแค่เอา เทอร์โมมิเตอร์มายิงจิ้ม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 มันก็ ผมมองว่ามันก็แค่นั้นอ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรนะ ท่านนายกแต่ว่า ท่านนายกเขาบอกว่า ให้ เฝ้าระวังแต่ว่า อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะครับผมการ์ดอย่าตกอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็บอกว่าโดยผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งหน่วยงานคัดกรองที่จุดต่างๆได้จับตามอง ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ และรายงานข้อมูลต่อผมในทันทีที่มีความคืบหน้าและมีข้อเสนอและด้านมาตรการต่างๆที่หากมีความจำเป็นที่เร่งด่วนที่ต้องมีการปรับมาตรการโดยเฉพาะการเดินทาง เข้าออกประเทศนะครับก็พี่เล่นเปิดประเทศแล้วอ่ะแล้วจะต้องจับตาอะไรอีกอ่ะพูดถึงว่าแล้วเราจับเขาจิ้มจมูกเหรอมันก็ ใช่เหรอมาถึงแล้ว มันก็นะก็ ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าท่านนายกเขาจะแก้ไขปัญหายังไง นะครับทางนี้ผมขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับยังคง ได้ใช้ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตลดเลี่ยงความเสี่ยงในการติดเชื้อแม้ว่าสถานการณ์เราจะดีขึ้นแล้วก็ตามนี่ดีขึ้นแล้วเหรอครับผมเห็นเปิดโรงเรียนมาอะไรมาก็ กลับ มาติด เหมือนเดิมนะครับผมก็เห็น ถ้ามีลูกมีหลานก็คงไม่ให้ไปโรงเรียนนะตอนนี้ครับบอกเลยว่า เสี่ยงมากนะครับผมเป็นอะไรที่ ใครจะให้ไปอ่ะ เพราะตัวเลขขนาดเมื่อก่อนอยู่ที่ หลักพันต้นๆหลักร้อยปลายๆยังไม่อยากให้ไปแล้วมาตอนนี้จะให้ไปตลกไม่แน่นอนนะครับแล้วมาเจอเชื้อใหม่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องเชื้อตัวใหม่ดีกว่านะครับผม สาธารณสุขนะครับเผยสายพันธุ์ออมิครอนนะครับอาจมีอำนาจแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นย้ำยังไม่พบในไทยนะครับพร้อม งดรับนักเดินทางจากโซนแอฟริกานะครับ จากที่กรณีอนามัยโลกนะครับหรือ WHO นั่นเองนะครับเราอ่านกัน สั้นๆว่า WHO นะครับ จริงๆเป็นตัวย่อแหละนะครับประกาศให้ชื่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ชนิดใหม่นี้ที่พบทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาชื่อย่อมันก็คือ B.1.1.529 หรือ ออมิครอนเป็นสายพันธุ์ระดับที่น่ากังวล ตัวใหม่จากเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะครับเดลต้านี่ตัวย่อคือ B.1.6 17.2 นะครับอีกทั้งยังมีการพบผู้ติดเชื้อดังกล่าวในหลายประเทศนะครับผม วันที่ 27 พฤศจิกายนทำไมชอบพูดผิดพฤศจิกายนนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงว่า ถึงเชื้อไวรัสโคโรนา กลายพันธุ์ชนิดใหม่อย่าง ออมิครอนนะครับ omicron นะครับผมโดยระบุว่าสายพันธุ์ออมิครอนถูกพบเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ในประเทศ บอตสวานานะครับทวีปแอฟริกาและพบระบาดในประเทศใกล้เคียงแล้ว 8 ประเทศรวมถึงผู้เดินทางจากแอฟริกาไปฮ่องกงอีก 2 รายนะครับที่กล่าวข้างต้น นะครับผม โดยปัจจุบัน มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวแล้วในประเทศแอฟริกาใต้ เป็นจำนวน 47 รายซึ่งตรวจไม่มีตรวจ ขออภัยตอนนี้ไม่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อออมิครอนในประเทศไทยโดยเชื้อที่พบใน ไทยส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์เดลต้านอกจากนี้นายแพทย์สุภกิจได้กล่าวถึงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นจากข้อมูลที่ได้จากแลบ ของตำแหน่งที่พบกลายพันธุ์พบว่าความสามารถบางส่วนของสายพันธุ์นี้อาจ เพิ่มอำนาจแพร่เชื้อได้มากกว่าสายพันธุ์เดลต้าและบางส่วนอาจหลบภูมิคุ้มกันจากวัคซีนหรือยารักษาได้พอสมควรแต่ทั้งนี้ข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงการสันนิษฐานและยังไม่ชัดเจนโดยรายละเอียดตอนนี้ห้องแลบจากทั่วโลก กำลังจับตาดูและวิเคราะห์อย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับใกล้ชิด เป็นการจับตาดูของ WHO นะครับผมแล้วก็สาธารณสุขของบ้านเราเองนะครับผม จะถามว่า ผมกลัวไหมผมก็กลัวนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดิมทีเราก็ ความ บัวยังไม่ทันหายความควายแบบนายเอ้ยไม่ใช่ผมพูดผิดอีกแล้วแหมไม่เอาที่ อย่าไปแซวท่านนะท่านไปเดิน เคยเห็นไหมแบบว่าอย่าไปเดินโง่ๆริมทะเลอ่ะท่านได้เดินแล้วครับผมนั่นแหละครับถูกต้องแล้วครับเดินโง่ๆริมทะเลครับผม ล้อเล่นนะครับ <laughs> เอาโอเคต่อกันเรื่องเดิมนะครับผม ด้านนายแพทย์โอภาสนะครับ อธิบดีควบคุมโรคระบุถึงมาตรการเฝ้าระวังเชื้อไวรัสกลายพันธุ์ว่าสำหรับประเทศไทยได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลรวมกับประเทศต่างๆเพื่อนำมาวิเคราะห์ผลและจัด วางมาตรการป้องกันโรคโควิดสายพันธุ์ ออมิครอนซึ่งแบ่งเป็น2มาตรการดังนี้นะครับ 1 สำหรับ 8 ประเทศที่พบว่าการระบาดของสายพันธุ์ ออมิครอนนะครับประกอบด้วยบอสตนาว่าโอ้ชื่ออ่านยากมาก เวสวาตินีเทโซ โท เลโซโทโอ้อ่านยากมากเลยมาลาวี โมซัมบิก นามิเบียซิมบับเวแอฟริกาใต้มีข้อปฏิบัติดังนี้นะครับเฉพาะผู้ที่ได้ อนุญาตแล้วต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ไม่อนุญาตให้ลงทะเบียนเข้าประเทศไทยในระบบต่างๆตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 2. สำหรับกลุ่มประเทศอื่นในทวีปแอฟริกานอกเหนือจากประเทศ ดังกล่าวนะครับมีข้อปฏิบัติดังนี้คือไม่อนุญาตให้ลงทะเบียนเข้าประเทศไทยในระบบต่างๆตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศในรูปแบบ Test and Go ไม่อนุญาตให้เข้าประเทศในรูปแบบ Sandbox ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วต้องรับการกักตัว ในสถานที่กักกันในสถานที่ราชการที่กำหนดเท่านั้นนะครับ และไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมนอกห้องพักเป็นเวลา 14 วันและต้องเข้ารับการตรวจ 3 ครั้งนะครับ ขณะนี้ในภาคปฏิบัติได้มีการแจ้งให้ ขออภัยครับ ได้มีการแจ้งไปยังสายการบินต่างๆรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศได้ดำเนินการยึดมาตรการดังกล่าวแล้วส่วนผู้ที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยแล้วต้อง เข้ารับดำเนินการ ตามที่รับอนุญาตถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2564 และต้องมีการกักตัวให้ครบ 14 วันนายแพทย์โอภาสได้กล่าวไว้นะครับผม นอกจากนี้นายแพทย์โอภาสยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่านับตั้งแต่เปิดประเทศวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางจากทวีปแอฟริกา เข้าประเทศไทยแล้ว 1,007 คนโดยเป็นการ เข้าผ่านระบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับและยืนยันว่าทั้งหมดมีการตรวจ แล้วไม่พบเชื้อโควิดแม้แต่รายเดียว นะครับผม ก็ถือว่า ถ้าทำได้อย่างนั้นนะครับผมขอบอกฟังนิดนึง ถ้าทำได้อย่างนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่า เราก็กังวลนะว่าตัวใหม่ ที่เขาร่ำลือกันมันก็ คือตอนนี้มันยังไม่ได้มีผลอะไรออกมาชัดเจนนะครับว่ามันจะแพร่เชื้อเร็วกว่าไหม รุนแรงกว่าไหมหรือว่าอะไรประมาณทำนองนั้นนะครับแต่ว่า คือเราก็ต้องอย่างที่นายกบอกก็ถูกแหละคือเราก็อาจจะไม่ได้ ด่าท่านทั้งหมดนะครับผมจริงๆก็อยากด่าเยอะนะครับแต่ว่า จริงของท่านในบางเรื่องที่เราก็คงต้องทำตามอย่างที่บอกว่ากาดจะตกนะครับผมคือดูแลตัวเองให้เป็นพิเศษดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดีนะครับผมการที่จะ ถ้าไวรัสตัวนี้อย่างที่เขาคาดการไว้มันหลีกเลี่ยง หลบวัคซีนหรือภูมิคุ้มกันของเราได้เพราะนั้น เราก็คงต้อง ดูแลเหมือนกับที่ เราอย่าชะล่าใจคือเราต้องคิดว่าตัวเองไม่มีวัคซีนไม่มีอะไรเพราะนั้นกาดทุกอย่างเขาคงต้อง อยู่ในมืออยู่ในอกตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้น ไปไหนมาไหนก็ต้อง กลับมาล้างมืออาบน้ำตัวเองให้สะอาดจะกินอะไรให้ ล้างมือก่อนทุกครั้งนะครับผมอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า มันจะมาถึงเราเมื่อไหร่นะครับผมเราก็ไม่รู้ว่าใครได้ติดเชื้อมาเพราะว่าคนที่ รับ วัคซีนก็จริงอยู่แต่ว่าก็ยังติดเชื้อและแพร่เชื้อได้เพราะนั้น เราทุกคนนะครับผม ต้องระวังอาจจะต้องระวังกันเองนะครับผมอย่างที่ เราทำกันมานะครับ ก็ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวนายกเขาก็ไปเดินน้อยใจริมทะเลไปเดิน เหมือนเราอะอยากไปเดินโง่ๆริมทะเลเขาก็ไปเดินโง่ๆแล้วนะครับ อันนี้ไม่พูดถึงตัวผมนะพูดถึงตัวผมอย่าไปเดินโง่ๆนะไม่ได้ว่าท่านโง่นะครับผม ความวัวไม่ทันหายครับความควายไปเดินริมทะเลเอ้ยไม่ใช่ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกนะครับเท่านั้นเองเรื่องไวรัสสายพันธุ์ใหม่ตอนแรกก็กลัวตัวที่แล้วตัวเดลต้าอันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมีการกลายพันธุ์แต่ว่า อย่าเพิ่งกังวลไปเพราะว่าทางแอฟริกาทางทวีปแอฟริกาเองผู้ที่ฉีดเองเนี่ยผู้ที่ฉีดไวรัสเอ้ยที่ฉีดไวรัส <laughs> ฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือเขายังเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่น้อยกว่าบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เพราะฉะนั้น ก็ อาจจะ เขาอาจจะติดเชื้อได้มากกว่าบ้านเรานะครับก็เพราะฉะนั้น เราอาจจะ มีความ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความแข็งแกร่งมีความพร้อมในการป้องกันมากกว่านี้นะครับผม จะตัดกล้องตัดไปตัดมาทำไมให้มันงงเล่นนะครับ ก็มัน <laughs> ก็เราก็อย่างว่าแหละอย่าเพิ่งกาดอย่าเพิ่งตกนะครับผมทำอะไรก็นึกถึงไว้เสมอว่าเราเอง เหมือนไม่มีวัคซีนป้องกันนะครับทำอะไรก็ หมั่นนะครับล้างมืออย่าชะล่าใจนะครับผมยังไงใช้ชีวิต อย่าประมาทแล้วกันตัวใหม่มาแล้วยังไงก็ถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ เรามากันแบบรวดเร็วแบบสั้นๆนะครับผมแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรที่ Dead air ไปเลย มีอะไร <laughs> ที่มันก้าวหน้าคืบหน้ามากกว่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็อาจจะพักไปก่อน เพราะว่ายังเจ็บตาอยู่เลยครับผมเนี่ยตายังปูดๆข้างนี้ดิข้างนี้ข้างไหนชี้ผิดข้างนี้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 ครับผมโดนผ่ามาครับผมยังไงก็ในวันนี้ขอ อนุญาตลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็สวัสดีครับ บาย